จงรับไป Meteor Stream วิชาเปลวไฟสุดยอดถล่มโลกตูม เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Rememento นะครับ White Shadow นะครับ อันนี้มีขออนุญาตปิดเสียงเกมนะ เพราะว่ามีอัปโหลดลงไปแล้วโดนลิขสิทธิ์เพลงนะครับ โอ้โห ลิขสิทธิ์แรงนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตบอกครับ เกมตอนนี้เป็นของ store เกาหลีนะครับ เปิดทั้ง iOS และ Android นะครับ อันนี้มีเล่นใน พี ซี เดี๋ยวมีจะลิงก์เอ่อทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำการรี ไอ ดี ด้วยนะครับ รีไม่ยาก เกม สาม ดี Caribbean อาร์ พี จี Mobile and พี ซี นะครับ จัดทีมต่อสู้สลับก็เป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่น่าจะเป็นภาพสวยที่สุด แต่ว่าอันนี้หมีอัดเอ่อผ่านคอมมาหมีไม่ได้แบบตัดภาพตัดอะไรมันก็ มันก็อาจจะไม่สวยมากแต่จริงๆมันสวยมากนะ เพื่อนๆลองไปโหลดใน พี ซี เล่นได้ ต้องบอกว่าเทียบชั้นฮองไกได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นเกนชินหมีว่าเทียบได้ คือภาพมันสวยจริงๆ โอ้แล้วเพื่อนๆดูตัวผู้หญิงนี่โอ้โห เอ่อแค่เห็นก็น่าเล่นแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตต่อนะครับ ในโลกนี้ที่อันมืดมิดที่เทพเจ้าถูกลืมเลือนนะครับ แล้วก็ปีศาจบุกโลกที่จะทำลายหายนะ ความศรัทธา และการสิ้นโลกนะครับ ก็เอาง่ายๆก็ทีมเราเนี่ยแหละก็จะเป็นคนที่กอบกู้โลกใบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนอันดับแรกก่อนจะรีให้เพื่อนๆเล่นมาถึงจุดจุดเอ่อเจอน้องหัวเขียวตรงนี้มันต้องผ่านดันก่อนต้องผ่านต้องผ่านดันก่อนนะครับ ประมาณสู้ประมาณเออนานอยู่นะยี่สิบนาทีได้ โอ้โหแค่ภาพก็ผ่านแล้วว่านะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนะครับ เริ่มมาให้กดที่จดหมายเก็บของก่อนอ่ะเสร็จแล้วมาที่เอ่อเฟืองนะครับนี่อันนี้มีแนะนำว่าให้ปรับภาพตามหมีเลยก็จะเป็นภาพสเปคขั้นต่ำอันนี้มีปรับภาพขั้นต่ำด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นภาพขั้นสูงเนี่ยเออมันจะไม่แหลกเลย เอ้ย ถ้าปรับขั้นสูงอะแหลก ถ้าเกิดเป็นมือถือเล่นไม่ไหวก็ลองปรับตามหมีดูครับไม่แหลก ถ้าปรับตามหมีหมีว่าไม่แหลกเล่นได้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเออสเปคน้อยอะไรแบบเนี้ยไปปรับภาพสูงก็ตายแน่แหลกค้างมาก อ่ะต่อไปการรี ไอ ดี นะครับเพื่อนๆเข้ามาที่คำสั่งที่ห้าตรงซ้ายล่างเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กดคำสั่งเลยครับ เป็นคำสั่งที่สามเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นคำสั่งมาว่า E K N C K T ไอ้ตรงนี้ก็คือกดรีตามเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่กดไปอาจจะไม่คำสั่งตามหมีเพื่อนๆก็พิมพ์ตามเขา ก่อนจะรีก็คิดดูดีๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ยเราโอเคหรือเปล่า ถ้าเราโอเคก็สามารถจัดได้เลยครับ อันนี้จบเป็นส่วนการรี ไอ ดี นะครับอ่ะต่อไปในส่วน tier ตัวละครนะครับ แล้วก็เปิดตัวไหนดีไม่ดีก็สามารถดู tier ตรงนี้ได้แล้วก็เปิดได้เลยครับแต่แต่ tier ตามนี้เลยครับ ตัวที่มีอยากได้ใช่ปะนี่เลยน้องหัวเหลืองโลลีตัวไอ้น้องหัวขาวโลลีตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนเอ่ออาร์คเนสนะครับเป็นผู้หญิงธาตุไฟนะครับ โอ พี แล้วก็เป็นในส่วนตู้ตอนแรกน้องหัวเขียวเลยก็คือน้องก๊าซนะครับ เป็นตัวสาย sup นะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมีนะครับ แล้วก็พวกตัวที่อยู่ตรงเอ่อ Strength Power เนี่ย Light Cancer ไฟการ์ดอะไรพวกนี้คือเทพครับ พยายามเอาตัวข้างบนให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็ตัว เอส เอส ก็ได้ก็เก่งโคตร เล่นได้เหมือนกันหมดนะครับ คือเกมนี้มันไม่ได้แบบ เออ fix ว่าถ้าไม่มีตัวเล่นไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิด อ้าว ถ้าเปิดแบบนี้ขึ้นสีทองแปลว่าเราเราได้ตัวทองครับ แต่ว่าจะเป็นตัวอะไร อ้าว ได้ตัวที่มีอยากโอ้โห ดูนมซะก่อน นมกระเพิ่ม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 ก็คือเอ่ออาร์คเนสนะนั่นเองนะครับหมีอยากได้อยู่แล้ว นางจะมีท่าไม้ตายยิงเป็นเบโทโอลงมาสวยสด เป็น เอล อี หมู่แรงต้นๆของธาตุไฟแน่นอนนะครับ แล้วก็โชคดีเปิดได้การ์ดสองตัวด้วย หรือว่าเขาล็อกหรือเปล่านี่หมีไม่รู้แต่ว่านี่หมีก็ได้เทพเลยทั้งทั้งทั้งการ์ดทั้งไฟนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปเปิดตัวอื่นต่อ โอ้โห เยนี่เซ็กซี่มากดูดวงตาซะก่อน ดูหุ่นซะก่อน โอ้โห นมนมก็สุดยอด เกมนี้ไม่ต้องมุดนะ เพื่อนๆสามารถโหลด พี ซี แล้วก็เอ่อ ไอ ดี ก็ไม่ต้องสมัครไปบัตรประชาชนสามารถเล่นเลย ถ้าอยากเล่นก็แค่โหลด พี ซี เล่นแค่นั้นเองมีแนะนำนะครับ เกมดี อันนี้หมีบอกเลยเทียบชั้นฮงไกสบายมากอาจจะดีกว่าด้วยนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองลองโหลดเล่นเล่นดู มีปัญหาอย่างเดียวก็คืออ่านไม่ออก เพราะเป็นเซฟนอกเดี๋ยวต้องรอรอให้มาเปิดโกบอลก่อนนะครับอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดตู้แรกเสร็จแล้วหมีก็แนะนำให้เปิดตู้ที่สองเอาน้องหัวขาวต่อเลยครับ ออกยากอยู่ ออกยากนะครับ เห็นตอนนี้ได้บอกก็ยังขนาดอยู่เซฟนอกก็ยังมีราคาขายกันอยู่ โอ้โห บอกเลยเกมนี้เกลือนะ มีไปดู rate และเกมนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด นะ ยากมาก เอา ยี่สิบ โลไปก่อนเลยแล้วกันครับ แวบไปเยี่ยง โอ้โห ไม่มีมาเลย สีม่วงนี้เรียบร้อยต้องสีทองนะครับ แต่ว่าภาพแอนิเมชันการเปิดทำมาค่อนข้างสวยนะ ทำมาค่อนข้างสวยนะครับ <laughs> ไม่ได้แน่นอนแบบนี้เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนลีโอ้โห สี่ดาวครับ น้องดนตรี ไม่ติด tier อะไรมั้งเนี่ย พอแล้วเกมนี้ก็ค่อนข้างรียากนะครับ ก็ใครจะเริ่มมาแบบ ถ้าเริ่มมาอยากสบายก็เอาตัว tier ข้างบนเลยครับ เอาสักสองตัวสามตัวแค่นี้ก็สบายยาวแล้ว นี่มีได้ตัวหนึ่งแล้ว อือหือ สมกับเป็น rate แห่งเกลือ โอ้โห สองรอบก็ยังเกลืออยู่ แต่เขาแจกเยอะนะ เปิดรวมๆที่ แปดสิบ โลได้เลยครับ อ่ะ เราสามารถเปิดแล้วก็เก็บสะสมหินคริสตัลฟ้าเอาไปแลกตัวละครได้นะครับ อ้าว มีได้ว่ะ เออน้องน้องอ้าวอยู่ยากครับก๊าซนะ เป็นตัวเออ tier เก่งคู่กับก๊าซโอ้ยมีสบายแล้ว แค่นี้มีก็ได้แทงแล้วครับ ได้แทงแล้ว แล้วก็ได้ damage ได้ damage ไฟสบายแล้ว ขออภัยครับ ยังไออยู่นะช่วงนี้ยังยังไม่ค่อยหาย เขาแจกเยอะนะ เพื่อนๆสามารถแบบเปิดได้สบายๆเลยครับ สามารถรีเล่นได้อะเอาตัว tier ข้างบนสามตัวยังได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดต่อเลยแล้วกันนะครับหมีได้มากี่ตัวแล้วสองแล้วโอ้สบายแล้ว ถ้าเกิดเปิดน้องหัวขาวได้หมีเล่นยาวได้เลยจบเลย สบายๆเลย อืมแต่ rate เกลือจริงนะ แต่อย่างที่บอกถ้าเล่นเซฟนอกก็ไม่ต้องรีก็ได้มั้งเล่นขำๆหาประสบการณ์อะไรก็ได้ครับ หมีชอบนะหมีเล่นแล้วหมีบอกสนุกอ่ะเพื่อนๆลองดู rate เลยเห็นไหมศูนย์จุดสองห้าพวกตัวแสงกับมืดอะแพง เพราะว่า rate มันแบบเวอร์มาก ศูนย์จุดสองห้า อย่างเงี้ย แล้วก็ลองมาก็จะเป็นไฟตัวที่หมีได้แล้วเนี่ยหนึ่งตัว ศูนย์จุดเจ็ดห้า เนี่ยครับ แสงมืดมันออก ศูนย์จุดสอง ออก rate แบบน่ากลัวมากอะ ออก rate แบบประมาณว่า กะไม่มีใครเปิดได้อะ ชแวบโอ้โหก็ยังไม่ได้อีกเศร้าใจ ออกยากนะเกมนี้บอกได้เลยถ้าเป็นเซฟไทยมาโกบอลไงก็ต้องรีอ่ะตัวมันออกยากจริงนะ แต่เซฟนอกก็เล่นสนุกสนุกนะครับ แวบโอ้โหไม่มีออกเลยเศร้าใจ ต้องขออนุญาตซื้อซะหน่อยแล้วครับสุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเออหมีก็ได้มาสองตัวแล้วอะคือหมีก็บอกว่าได้ตัว tier บนสักสองตัวนี่คือเล่นจบเกมได้เลยนะจบด่านสบายๆเลยนะครับคือเราต้องพยายามมีตัวเก่งอย่างละธาตุใช่จะได้แบบเวลาไปเจอบอสแพ้ทางก็สลับมาตีได้นะครับอะไรประมาณนี้นะ อืม อ่าเนี่ยครับ เหลือโลสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาดูซิว่าหมีจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ โลสุดท้ายโลสุดท้ายโลสุดท้ายหน้าตาดีหรือเปล่าลองกดดูซิ ไม่กล้ากดเลยสุดท้ายแล้วเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างนะครับอ๋อจะจะจะแวบโอ้โห อุ้ยอุ้ยเฮ้ยหมีได้ว่ะเปิดโลเดียวได้ตัวอะไรวะเนี่ยปึ๊บโอ้โห อ้าวได้น้องหัวขาวจบแล้วครับแค่นี้หมีก็ได้ตัว tier S เอาไปเล่นสบายแล้วสามตัว แค่นี้สบายแล้วไม่ต้องรีเลยโชคดี เย้ ก็ถ้าหมีแนะนำก็เกมนี้เอาแบบผ่านทุกด่านนะแท้งหนึ่ง damage สองแล้วก็ sup หนึ่งแค่นี้จบแล้วสบายสบายใสๆ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตไปรีวิวทีมให้ดูแล้วกันนะครับ ลองจัดทีมรีวิวทีมให้ดูสักตาสองตาเนาะ แต่มีบอกเลยนะ ถ้าใครเออสาวกแฟนฮองไกหรือว่าเกนชินลองมาโหลดเล่นครับ สนุกจริงนะ สนุกจริง ภาพสวยมาก อันนี้หมีปรับภาพกากมากนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเล่นในคอมเล่นใน พี ซี หรือว่าสเปคเอ่อ Android แรงๆ ก็สามารถจัดภาพสวยได้สวยจริงนะ อันนี้ไม่เถียงสวยจริงนะครับ โอ้สบายเลยอย่างนี้เรา auto ผ่านทุกด่านได้เลยมั้งเนี่ย damage มันแรงสองตัวเลยนะ โอ้ น้อง <laughs> น้องคนนี้ดูแอบซาดิสนะครับ ดูจากหน้าแล้ว น้องหัวเขียว โอ้โห เซ็กซี่มาก ต้องบอกว่าผู้หญิงเกมนี้นี่แบบรูปร่างหน้าตาดีมากนะครับ บางคนก็โชว์กางเกงในเดินเลยเนี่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 ยอย่างน้องคนนี้เป็นต้น <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ก็ เอ้ยอาร์คเนสต้องเอาไว้ข้างหน้าครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตเอาตัวเก่าออกก่อน พระเอก Luckybear ต้องออกไปแล้ว นี่มาแล้วครับ ตัวใหม่นี่ tier S ทั้งสาม แล้วก็เอาน้องการ์ดมาช่วยด้วยนะครับ น้องการ์ดเห็นเขาบอก sup เปล่าวะนี่ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะใช่ เย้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 สบายแล้วครับ อ่ะวิธีการเล่นเกมนี้ก็เราก็เดินไปตาม quest มันเลยครับ quest เหลืองมันขึ้นเราก็เดินตาม quest เลยแค่นั้นเองจบแล้ว มันบอกให้เราไปไหนแล้วก็ไปครับ อ่าเห็นไหมเขาก็จะบอกให้เราไปทางทิศทาง สองร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้เขาให้เราใส่คนหนึ่งอันนี้หมีใส่ไปแล้ว เขาก็เป็นการสอนนะครับว่า ทีมตัวละครคุณสามารถร่วมปาร์ตี้ทั้งหมด สี่ คนนะครับ โหเสียดายอาร์คนิสไม่เห็นกางเกงในนะครับ โอ้โห อันนี้ใส่เป็น sup กางเกงกันมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ปิดสนิทเอากันหนูเหรอมาสิ นี่โซ่ตีซะเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการเล่นกันดีกว่าครับ เอาไป พลังเปลวไฟสุดยอดของอาร์คเนสเบเทโอสตรีมตูมโอ้โห โดนแล้วติด debuff บานติดเผา โอ้โห ไม่น่าทำไมถึงจับเป็นตัว tier S หมีบอกแล้วว่าหมีสบายแล้วเนี่ย ตัว tier S สี่ตัวกูเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้ไงละ นี่ครับเจอพิชาแซ่ นี่ตีหมูด้วย ถ้าเกิดเขา อ๋อ มันมีหลาย wave ครับแต่ตะกี้มอน wave หนึ่งตายไปแล้วไม่ใช่มา wave เอาไป Meteor Stream ของอาร์คเนสผู้นี้จงหายไปซะยูตูมโอ้โหนางโหดจริงครับ เตะซะหน่อย เออ อ้าวโซ่ อย่างเงี้ยเอาแซ่ปิดฉากเลยครับ ราคาไอชิงนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ มีว่าดีไม่ดีสนุกกว่าฮองไก <laughs> เออมีพูดจริงๆนะ ไม่ได้พูดล้อเล่นเลยนะครับอ่าก็เอาเป็นว่าขอเป็นการจบรีวิวแล้วก็การรี ไอ ดี นะครับ แล้วก็เป็นในส่วน เอ่อ tier ตัวละครนะครับ เพื่อนๆก็ลองรี ไอ ดี เล่นดูสนุก สามารถเล่นรอยาวได้เลยอ่ะ เกมมันทำมาดีนะครับสำหรับเกมชื่อ Rememento นะครับ White Shadow นะครับ ตอนนี้เปิดอยู่ store เค อาร์ แต่ว่าเพื่อนๆโหลดคอมเล่นได้เลย อ่ะแล้วเจอกันนะครับ